นิวคาสเซิลสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้วางแผนเสริมทีมให้แข็งแกร่งภายใต้โปรเจกต์ 2030 ซึ่งมีทั้งหมด 4 ขั้นตอน โดยล่าสุดพวกเขาทำสำเร็จไปแล้ว 1 เป้าหมาย นั่นคือการคว้าแชมป์คาราบาวคัพและกำลังเดินหน้าเพื่อบรรลุอีก 3 เป้าหมายที่เหลือ ภายใต้การบริหารของ Saudi Arabia Public Investment Fund หรือ PIF ซึ่งเข้าซื้อหุ้นใหญ่ของสโมสรจากไมค์แอชลีย์เมื่อปี 2021 นิวคาสเซิลได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และสามารถคว้าโทรฟี่ใบแรกในรอบ 70 ปีได้สำเร็จ จากการเอาชนะลิเวอร์พูลในศึกชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่สนามเวมบลีย์ นี่ถือเป็นก้าวแรกของความสำเร็จที่แฟนบอลรอคอยมานาน และยังเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงศักยภาพของสาลิกาดง ว่าพร้อมกลับมาเป็นหนึ่งในสโมสรแถวหน้าของอังกฤษ หลังประสบความสำเร็จในเป้าหมายแรก นิวคาสเซิลยังคงเดินหน้าสานต่อแผนพัฒนาสโมสร เพื่อก้าวไปสู่จุดสูงสุด ตามที่เดอะเทเลกราฟรายงานไว้ ยังมีอีก 3 เป้าหมายสำคัญที่รอการเติมเต็ม 1. การเสริมทัพและปรับโครงสร้างทีม นิวคาสเซิลมีแผนจะเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้น โดยเน้นไปที่การดึงนักเตะที่ฝีเท้าดี ที่สามารถพาทีมไปสู่ระดับท็อปของพรีเมียร์ลีก ในขณะเดียวกันสโมสรมีแนวทางในการลดอายุเฉลี่ยของทีม โดยเตรียมปล่อยนักเตะที่อายุเกิน 30 ปีออกจากทีม เพื่อลดภาระค่าเหนื่อยและสร้างทีมสำหรับอนาคต 2. เพิ่มรายได้ให้กับสโมสร เพื่อยกระดับทีมให้เทียบเท่ากับทีมใหญ่ หนึ่งในปัจจัยสำคัญของความสำเร็จในโลกฟุตบอลสมัยใหม่ก็คือรายได้ของสโมสร ปัจจุบันนิวคาสเซิลมีรายได้อยู่ที่ 320 ล้านปอนด์ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่ยังตามหลังสโมสรใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลที่มีรายได้สูงถึง 616.6 ล้านปอนด์ ด้วยเหตุนี้ครับ PIF จึงวางเป้าหมายให้นิวคาสเซิลเพิ่มรายได้ให้ใกล้เคียงกับทีมชั้นนำของลีก ไม่ว่าจะเป็นการขยายฐานแฟนบอล การเพิ่มสปอนเซอร์ หรือการสร้างแบรนด์ของสโมสรให้มีมูลค่าสูงขึ้น 3. การสร้างสนามใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพและรายได้ของสโมสร ปัจจุบันนิวคาสเซิลใช้สนามเซนต์เจมส์พาร์คซึ่งเป็นรังเหย้าของทีมมาตั้งแต่ปี 1892 อย่างไรก็ตามความจุของสนามที่จำกัดทำให้รายได้จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมยังไม่สูงเท่าที่ควร ทางด้าน Daily Mail ครับรายงานว่าสาริกาดงมีแผนสร้างสนามใหม่ที่สามารถรองรับผู้ชมได้มากถึง 65,000 ที่นั่ง เพื่อทดแทนสนามปัจจุบัน โดยการขยายสนามไม่เพียงช่วยเพิ่มรายได้โดยการขยายสนามไม่เพียงช่วยเพิ่มรายได้ให้กับสโมสรเท่านั้น แต่ยังดึงดูดนักเตะระดับโลกให้เข้ามาค้าแข่งกับทีมมากขึ้นด้วย หากนิวคาสเซิลสามารถดำเนินแผนการทั้งหมดนี้ได้สำเร็จในระยะเวลาไม่กี่ปีข้างหน้า พวกเขาจะกลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีศักยภาพสูงสุดของยุโรป และมีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแม้แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในอนาคต